พร้อม มาวันนี้โอ้โหเปิดโปรเจกต์ทัวร์ของอ่ะพูดถึงทัวร์เลยเตรียมตัวเตรียมใจกันไปยังไงบ้าง กับ TRINITY
ได้รู้คร่าวๆครับตอนแรกก็อย่างที่พี่วุฒิบอกในงานเลยว่า
ครับ
มีหลายๆอย่างที่ศิลปินน่ะได้รู้พร้อมกับทุกๆคน
ใช่
เออ
รู้สึกตื่นเต้นนะรู้สึกว่าเราห่างหายจากการทัวร์ กับการมี school tour หรือว่าทัวร์ต่างจังหวัดนานเพราะว่าโควิดหรืออะไรอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าการกลับมาอีกครั้งนึงมันเหมือนว่าเราได้ fulfill กันทั้งทางศิลปิน แล้วก็เหมือนเราได้ออกไปทัวร์ข้างนอกบ้างนะครับรู้สึกดีมากๆ
ใช่
เว้ยแต่ครั้งทัวร์ปีนี้มันไม่ได้ทัวร์แบบแค่ในประเทศไง
ใช่
ใช่ใช่ใช่เรามีต่างประเทศด้วยครับผม
ทัวร์ต่างประเทศด้วย
ใช่
ตื่นเต้นมากก็เหมือนอีกเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่แบบว่าเราอยากจะทำให้ได้นะ
คือ ใช่ใช่
แล้วก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งหมดเลยครับก็ ตื่นเต้นมาก
เหมือนเราไม่เคยออกไปเจอ Twilight ต่างประเทศเลยครับ เหมือนครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็ รู้ครั้งแรกเหมือนกันว่ามีที่ไหน confirm แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆใช่ครับ
พอบอกได้ไหมคะว่ามีที่ไหนบ้างเออ
ที่ confirm ไปแล้วเมื่อกี้
ที่ confirm ไปก็เหมือนที่เขาบอกมี
เวียดนาม
โอ้ยทั้งหมดถ้าเกิดอาจจะจำไม่ครบนะมีเวียดนาม
เวียดนาม
ญี่ปุ่น
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่น
เออ
อินโ
อินโดนีเซีย
อินโดครับ
ด มีหลายที่มากครับทั่วเอเชียครับง่ายๆคล้ายๆกับ Asia Tour ครับผม
บอกรวมๆมีประมาณ20
อ่า
20 ครั้ง
ใช่มีประมาณ20ครั้ง
ใช่
และอาจจะมีมากกว่านี้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมเพราะเราไม่ได้มีแค่ทัวร์เรามีก็อย่างที่บอกจะจัดมีอีเวนต์
ไม่แน่ใจ
summer ใช่ไหมครับแล้วก็มีOctopop
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมีศิลป
คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่ของ TRINITY แล้วก็คอนเสิร์ตรวมของค่าย
เนี่ยงานค่ายเราเยอะมากเราต้องฟิต
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
เอาเหรอ
ใช่ครับบางเรื่องก็เพิ่งรู้ในงานเลยครับ
เออเตรียมตัวยังไงบ้างพอค่ายเราประกาศความแบบโหโปรเจกต์
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ยิ่งใหญ่แล้วก็เยอะมากทั้งปีอ่ะเราพวกเราสามคนเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวเต็มใจพร้อมครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมใจครับ
แต่ว่าเอาจริงๆรู้สึกดีนะ เพราะว่าเหมือน เราประกาศไปอย่างนี้แล้วอ่ะเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมา support กันครับ
ใช่
เหมือนธีมงานเราเป็นธีมงาน canvas ขาวครับคือหมายว่าแบบอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการวาดสิ่งบางอย่างบนผ้าสีขาวแบบเนี้ยเราสร้างศิลปะไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับผม
ช่วยเติมสีสันให้กับ งานต่างๆ
แล้วพอ plan หลายๆ อย่างมันแบบประกาศมาเยอะขนาดนี้ทางเราเองก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการพัฒนาต่อไปแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ครับผม
แต่ระหว่างทางเตรียมอะไรไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆอีกไหมอย่าง full album อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือว่าปล่อยก่อนแน่นอนครับ
ใช่ครับ
อ่า
ก่อนจะไปทัวร์แน่นอนครับ
มีเยอะไหมกับ
กับเก่งอัลบั้ม
เขา spoil คร่าวๆได้ไหมว่า full album ของเราอะมันจะมีกี่เพลงหรือว่ามี detail อะไรแบบ
เราเคยบอกไปว่าเหลืออีก5เพลง
ใช่
ห้าเพลง
เหลืออีก5 เพลงเราก็ปล่อยครบแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงครับก่อนทัวร์
ภายในปีนี้เนาะ
ทุกคนจะได้ฟังใช่ใช่ครับใช่ครับก่อนทัวร์ก่อน
ก่อนทัวร์
ก่อนทัวร์ด้วย
ทัวร์ก่อนทัวร์
ก่อนทัวร์ครับก่อนทัวร์ฮะ
ก่อนทัวร์ใช่ไหม
ก่อนทัวร์ครับก็เร็วๆนี้แหละครับผม
พี่วุฒิประกาศพี่วุฒิแอบบอกหรือยังว่าทัวร์สตาร์ทเมื่อไหร่
ใช่
อืม
ผมทราบครับแต่ว่ายังไม่บอกแล้วกันครับ
แต่ว่าเร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับไม่นานเกินรอครับ
เอ่อ อุบอิบเก่งครับอุบอิบเก่ง
เออ
แต่มันเห็นว่าโผล่มาในปฏิทินแต่ว่า น่าจะยังบอกไม่ได้ครับ
อ่า
ใช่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 
เราประกาศเป็นทางการใช่ไหม
ครับผม
ใช่ใช่ครับ
กับการเตรียมงาน แบบ world ไม่ใช่ world เป็นทัวร์ที่แบบ
กว้างเอครับใช่
หลายๆประเทศเออมันต้องหนักแค่ไหนสำห พวกเราสามคน
ผมรู้สึกว่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งงานนี้ก็หนักเหมือนกันไม่ได้หนักแค่พวกเรานะผมว่ารู้สึกว่า ทีมงานทุกคนหนักเหมือนกันหมดเพราะว่ารูปแบบงานเป็นรูปแบบแปลกใหม่มากแล้วก็เป็นการเหมือน พูดหลายๆอย่างครั้งแรกของทางบริษัทเลยอะครับผม รู้สึกว่า สิ่งที่มันยากเรื่อยๆมันคือสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาครับผมและยิ่งเรามีทัวร์อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งเพิ่มแรงให้พวกเราเพิ่มความสามารถอะไรอย่างเงี้ยให้เราอยากตั้งใจทำต่อไป
ใช่
อย่างแต่ละประเทศมันต้องมีอะไรที่แบบแตกต่างให้มันไม่ซ้ำกันเผื่อแฟนๆบินตามอะไรอย่างงี้ไหม
ผมว่าตามพวกเราแล้วยังไงมันก็ต้องมีพิเศษในทุกที่ครับ
ใช่
แต่แฟนชาวไทยก็ยังจะได้เจอหน้าเจอตาเราอยู่ในปีนี้เนาะ
โอ้แน่นอนครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนครับแน่นอน
เจอกันทั้งปีเลยครับปีนี้
เออ
วันนี้เราก็เจอกันแล้ววันนี้เราก็เจอกันแล้ว
กับความรู้สึกที่จะได้ไปเจอ Twilight ที่
ต่างประเทศ
ต่างประเทศเราเตรียมตัว ไปเจอพวกเขายังไงบ้าง
เอาจริงๆป่ะครับผมไม่ทราบเลยครับผมคือแบบปกติอะเวลาเราออกคอนเสิร์ตหรือทัวร์เราพูดภาษาไทยไง
อ่า
เราไม่เคยแบบสื่อสารภาษาอื่นหรือว่าแบบ เราไม่รู้ว่าเราจะ communicate เขายังไงให้มัน
เออ
คือก็อยากไปลองอะเราจะได้รู้ครับผม
จะได้รู้แบบ energy พวกเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่แต่ว่าเราก็ทำ
ใช่
part พวกเราเต็มที่ครับผม
อ่า
ครับ
พูดถึงภาษานิดนึงเดี๋ยวนี้หลังๆเรากลายเป็นเพลงแบบที่เน้นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะสากลซะเยอะมากมองยังไงตรงนี้แบบมันเป็นการขยายตลาดอะไรยังไงไหมเออ
ครับ ครับครับ คือ รู้สึกว่าบางเพลงอ่ะ มันตาม feel ที่เราอยากสื่อสาร บางทีเรา feel กับการสื่อสารภาษาอังกฤษ
ใช่
บางทีเรา feel สื่อสารภาษาไทยเหมือนแบบ เพลงในทุกเพลงเรา hidden track หรือว่าหลายๆเพลงมันก็มีปนๆกันอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าบางทีเราพูดคำคำนี้ภาษานี้มันทำให้เราอินมากกว่าในการสื่อสารเราเลยใช้สิ่งนั้นครับ
รวมถึงการ collab กับศิลปินต่างชาติด้วยตรงนี้มันเป็นโอกาสอะไรยังไง
โอ้
โอ้
เป็นโอกาสที่ไม่เคยคาดคิดเลยครับกับทาง LDH ครับพวกเราที่ได้ collab กับทาง Ballistik Boyz นะครับผมแล้วก็น้องๆ DVI ได้ collab กับทาง Psychic Fever ครับ เป็นการ first international collab ครั้งแรก เรารู้สึกว่า เราเจอ คนที่แบบ อยากจะ break the barrier ด้วยกันหมายความว่าอยากจะข้าม กำแพงการสื่อสารตัวภาษา คือทาง Ballistik Boyz เขาก็ไม่สื่อสาร เป็นภาษา เรียกว่าภาษาญี่ปุ่นเลยเขาร้องภาษาอังกฤษล้วนเหมือนกันเลยรู้สึกว่าอยากเราชอบตรงที่ว่า
ใช่
มันเหมือนเป็นมันเป็นการ บอกศิลปะผ่านทางเสียงเพลงผ่านทางการสื่อสารโดยที่ไม่จำเป็นต้องจำกัดภาษาครับผม
ความยากมันคือจริงๆได้กันอยู่แล้วไหมภาษา
ภาษาอังกฤษพอได้ครับ
อังกฤษพอได้ครับ
ได้กันอยู่แล้วเนาะทุกคนอะไรมันยากอะไรมันยาก
การทำงานร่วมกับเขาเลยครับยากเพราะว่าเขาเก่งมาก
หรือมันคะ
ใช่
ๆเป็นศิลปินที่แบบ มีความตั้งใจเก่งมีวินัยสูงมากๆครับ
แต่ผมก็มองว่าพวกผมก็ได้รับแบบแรง positive จากพวกเขามาเยอะพอเราเห็นแบบพวกเขามี
มาก
passion แบบไฟแรงแล้วก็ทุกคนเก่งกันมากๆก็อยากทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองขึ้นไปด้วย
เออจากวันแรกถึงวันนี้พวกเราภูมิใจกันแค่ไหนบ้างสามคนเลยภูมิใจยังไงบ้าง
ไม่เหมือนวันแรกแล้วนะมันโตมากเลย
เออเราพัฒนากันไปทางไหนได้บ้าง
โอ้
ก็
ตอบบ้างไหม
อ่ะแจ็คกี้
ใช่
ความรู้สึก
ว่าก็พวกเราก็เติบโต
แซวแซว
มาด้วยกัน ระยะเวลา ก็ อยากจะขอบคุณ twilight ทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือแบบถ้ามันไม่เกิดขึ้นเราก็จะไม่ได้มาอยู่
ผมว่าแล้วเราทุกคนโตไปด้วยกันครับ
ใช่
ในทางการทำงานของเรา ในด้านการเขียนเพลงหรือว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเราก็โตตามอายุอะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราก็กำลังอยู่ในแบบ part การเจริญเติบโตก็จะโตต่อไปเรื่อยๆแน่นอนครับ
ใช่ใช่ครับ
คาดหวังยังไงกับวงการ T-pop บ้านเราจริงๆเราอยู่มาตั้งแต่ตอนแบบ T-pop อาจจะยังไม่บูมแต่ตอนนี้มันก็บูมแบบ
ตอนนี้คือคืนมากครับ
ยังไง
สนุกครับผมชอบมากเลยครับที่แบบว่า มีวงใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆมีเพลงใหม่ให้เราได้ฟังมีแบบว่าเพลงแนวใหม่ๆหลากหลายมากก็แบบเหมือนมันครอบครัว T-pop อะไรแบบ
มันเหมือนมันขยายขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็แบบเห็นผลงานของวงนู้นวงนี้แล้วมันก็รู้สึกทำให้เราแบบเอ้ยเราก็อยากทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆเหมือนกันอะไรเงี้ย เหมือนแบบทุกคนช่วยๆผลักดันกันก็รู้สึกว่าเออมันทำให้แบบวงการนี้มันสนุกมากขึ้นครับ
อ่ะ ยิ่งค่ายเรายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆมีน้องๆ เข้ามาเต็มไปหมดเรา
เป็นรุ่นพี่แล้ว
เป็นรุ่นพี่แล้วใช่ไหม
เป็น
<laughs> ครับ
เป็นรุ่นพี่
ครับผม
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ช่วยซับ เออรู้สึกไงบ้าง
เรามีน้องๆบางคนที่เราเห็นมาตั้งนานแล้วแล้ว
อ่า
ใช่
ก็แบบเพิ่งได้เดบิวต์แล้วก็เรามีน้องๆบางคนที่เรียกว่าเราได้ มันเหมือน การเดินทางมันแบบเพิ่มคนเข้ามาเรื่อยๆแล้วทำให้การทางมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับรู้สึกดีใจที่ได้เห็นเด็กที่มีความตั้งใจมี passion ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วรู้สึกว่า เราในฐานะรุ่นพี่อ่ะเราดีใจที่ได้เห็นน้องแสดงความเป็นตัวตนไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ อยากให้น้องเติบโตอย่างมีคุณภาพต่อไปครับก็ยัง support น้องๆตลอด
ใช่
อ่าโอเคฝากค่ายเราด้วยฝากบ้านหลังนี้ด้วย
ใช่ครับฝาก บ้านพวกเราด้วยนะครับ 4NOLOGUE นะครับแล้วก็ฝากพาวด้วยนะครับผม
ใช่
ก็ตอนนี้พวกเราก็พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่เราบอกแผนทุกอย่างไปหมดแล้วแล้วก็
ใช่
ไว้เจอกันเรื่อยๆนะครับสำหรับพวกเรา
ครับ
TRINITY ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับน้องๆของพวกเรานะครับมี debut stage ครับน้องๆ
ใช่ครับผม
DVI กับ DXC นะครับยังไงก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเ
มา
ขอบคุณ
ค
ครับ
มากๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ